ารกองเกินอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ บัดนี้นะครับคณะกรรมการตรวจเลือก ได้ ในขั้นตอนต่างๆมาจนถึง ขั้นตอนการจับฉลากนะครับ และก่อนที่ทำการจับฉลาก เพื่อกำหนดคนเข้ากองประจำการ ผมขอสรุปให้ทราบดังนี้นะครับ ทหารกองเกินเข้าตรวจเลือกมาทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ ได้ปล่อยตัวคนประเภทต่างๆมารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คนนะครับ แยกเป็นคนจำพวกที่สี่ ยี่สิบสี่ คน คนจำพวกที่สาม เก้าคน คนจำพวกที่สอง หก คน คนไม่ได้ขนาดห้าคน คนขนาดสำรองสิบเอ็ดคน คนผ่อนผัน ตามมาตรา ยี่สิบเก้าวงเล็บสาม สิบ คน เหลือคนจำพวกหนึ่งนะครับที่ได้ขนาด ซึ่งต้องเข้ารับการจับฉลากหนึ่งร้อยยี่สิบ คน การ การ จำนวน เก้าคน แยกเป็น ทหารบกผลัดที่หนึ่ง ยี่สิบสอง คน ทหารบกผลัดที่สอง ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ โดยส่งคนหลีกเลี่ยงเข้ากองประจำการ หนึ่งคน คนร้องขอเข้ากองประจำการ ยี่สิบ คน คงเหลือต้องเข้า กองประจำการนะครับสลากแดงทั้งหมด ยี่สิบแปด คนนะครับแยกคนนะครับทหารบกผลัดที่หนึ่ง เจ็ด คน ทหารบกผลัดที่สอง ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ นะครับสำหรับผู้ที่ถูกกำหนด
ตอนนี้นะครับก็ ไปไม่ได้นะครับเนื่องจากเขาไม่
ให้เข้ากองประจำการนะครับ
ทาง
กำหนดวันเข้าราชการดังนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ไม่ไม่ให้ถ่ายนะครับอันนี้เป็น
ทหารบกผลัดที่หนึ่งนะครับ
เป็นมุมแบบ
เข้าราชการในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ
หลบให้ เจ้าหน้าที่ไม่ให้ เจ้าหน้าที่ไม่ให้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไม่ให้ไลฟ์สดนะครับไม่ให้
ทหารบกผลัดที่สอง
ไม่ให้บันทึกภาพ
เข้ารับราชการในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับผู้ที่
สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เรามาชมบรรยากาศนะครับการ
เข้าจับฉลากในวันนี้นะครับ ได้ผ่านการตรวจร่างกายและวัดขนาดแล้ว
จับใบดำใบแดงนะครับของทหารกองเกินในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ
ซึ่งคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ลงความเห็นว่าเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ดีนะครับ
วันนี้
ไม่มีความพิการ
จะมีทหารใหม่ในในพื้นที่อำเภอเถินนะครับจำนวนยี่สิบแปด
หรืออวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับผิดปกติ
นายนะครับก็คือ
และเป็นผู้มีความสูง
ใบแดงยี่สิบแปดใบ
หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับ ขนาดรอบตัวนะครับ เจ็ดสิบหกเซนติเมตรขึ้นไปนะครับ หากน้องทหารกองเกินนะครับ สงสัยว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติดังกล่าวนะครับ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปัน
ให้แจ้งไว้ตอนนี้นะครับ
คลิปนี้ นี้นะครับหรือไลฟ์สดนี้นะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับกันสดๆตอนนี้
เพื่อคณะกรรมการจะได้ ตรวจสอบใหม่นะครับ มีไหมครับ น้องๆที่
ถ่ายทอดสดนะครับจากหอประชุมอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะหามุม
เข้ารับ การจับฉลากนี้ กรรมการให้วัดขนาด
นะครับมุมดีๆให้นะครับแต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของ
ถือว่า
คือทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ให้
มติของกรรมการเป็น
บันทึกภาพหรือว่าไลฟ์สดนะครับ
เอกฉันท์นะครับถ้าไม่ยกมือได้นะครับ
ได้เพียงบริเวณ คือสามารถได้คือบริเวณด้านนอกนะครับหรือว่ารอบๆนะ
นะครับหากไม่มีคนสงสัยนะครับ
สักครู่นะครับใจเย็นๆนะครับ
ก่อนทำการจับฉลากนะครับ
แอดนั่งตัวเกรงอยู่นะครับ
จะดำเนินการจับทำลาย ใบรับรองทำการคัดเลือกนะครับ
แอดนั่งตัวเกรงอยู่
รอบที่สามนะครับ เพื่อที่จะไม่สามารถนำไปใช้
เดี๋ยวรอรอรอไหลตามน้ำก่อนนะครับ
เป็นใบรับรองผลการคัดเลือกครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
ตอนนี้คือเสี่ยงเพื่อพี่น้องทุกท่านนะครับ เพราะว่าเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้ามาในบริเวณนะครับก็คือสามารถ ถ่ายรูปหรือ ไลฟ์นะครับในช่วง ด้านนอกนะครับของของหอประชุม ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าถ้า มีโอกาสหรือว่าจังหวะดีๆนะครับเดี๋ยวก็จะ ยังไม่ได้จับนะครับกำลังจะเริ่มจับนะครับตอนนี้มีการเอ่อเรียกเรียกนะครับคนเข้ามานั่งประจำที่นะครับเพื่อจะ รอที่จะจับใบดำใบแดงนะครับก็คือปีนี้นะครับ ต้องการทหาร สี่สิบเก้า นายแต่ว่ามีผู้สมัคร ไปแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาย
นะครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการจะมีของจังหวัดนะครับ
จะเหลือใบแดงอยู่ทั้งหมดยี่สิบแปด นายนะครับที่จะต้องจับตอนนี้นะครับ
จะชี้แจงเกี่ยวกับ
กำลังจะเริ่มในอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ
ซีรีส์ต่างๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะเริ่มดำเนินการจับฉลากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องๆทหารกองเกินที่จะทำการจับสลากนะครับ ก่อนทำการจับสลากพวกน้องเป็นคนที่อยู่มุมดีนะครับดีเลขหนึ่งนะครับ ใครที่นั่งตรงนี้มีใครจบรอดอปีสามมีไหมครับ จบรอดอปีสามแล้วมีไหมครับ ไม่มีนะครับรอดอปีสองมีไหมครับ ไม่มีนะครับ
ใจเย็นๆนะครับทุกท่านนะครับ
มีใครตัดสินใจจะสมัครภาคเหนือให้เราเข้ากองประจำการมีไหมครับนั่งตรงนี้
ตอนนี้เป็นมุมที่ พยายามให้เห็นภาพรวมก่อนนะครับว่าตอนนี้น้องๆนะครับ
ยกมือมีไหมครับ
ที่มีสิทธิ์คัดเลือกในในปีนี้นะครับทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้า
ไม่มีนะก่อนทำการจับสลาก
นายนะครับแล้วก็
น้องๆใครที่จบปริญญาตรี
มีการ มีการคัดเบื้องต้นนะครับก็จะเหลืออยู่เท่านี้นะครับ
ปวสมีไหมครับยกมือครับปวสปริญญาตรี ยกมือสูงๆครับ น้องๆที่ยกมือนี่นะครับมือลงครับคนที่ยกมือนะครับถ้าน้องได้จับสลากได้ใบแดง นะครับถูกเข้ากองประจำการแล้วจะออกไปออกรับหมายนัดด้านบนนะครับ เมื่อออกหมายนัดด้านบน
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของพิธีการแล้วก็แจ้งรายละเอียดนะครับ
น้องสามารถใช้วุฒิ
เกี่ยวกับการจับฉลากแล้วก็
ปวส หรือปริญญาตรี
เอ่อถ้าสมมติว่าใครนะครับที่เป็น
เพื่อ
ได้ใบแดงนะครับแล้วก็จบปริญญาตรีนะครับ
ใช้สิทธิ์ลดหย่อนรับราชการ
ก็จะ
นะครับ ซึ่งปกติรับราชการมาสองปีนะครับ
มี ขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ
ถ้าใครจบปวส หรือปริญญาตรี คงรับราชการเพียง หนึ่งปีนะครับ จากสองปีเหลือหนึ่งปีนะครับ น้องจะต้องเขียนคำร้องและนำหลักฐานมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่วันนี้ นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าน้องคนไหนไม่มีก็จะเสียสิทธิ์นะครับ มีใครสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีต่อไปขอเชิญกรรมการนายทหารนายทหารสันติบัตรคนที่สองครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวต่อไปนี้พี่จะมา สาธิตสาธิตให้น้องดูว่าขั้นตอนในการออกมาจับฉลากใบดำใบแดงทำยังไงนะให้น้องๆทุกคนตั้งใจดูนะ อ่าเดี๋ยวให้สมมติว่า เจ้าหน้าที่ทางด้านขวามือเนี่ยเป็นคนมาจับใบดำใบแดง เมื่อ เมื่อน้องได้รับการเรียกชื่อจากเจ้าหน้าที่แล้วให้น้องยกมือยกมือขึ้นมาเดินแบบนี้เพื่อเห็นว่าในมือน้องนี้มีอะไร เมื่อเดินมา มาจับฉลากในโถนี้ จับเสร็จออกมา จะไม่ต้องทำอะไรนะยื่นให้พี่ ยื่นเสร็จยืนรอ พี่จะเป็นคนประกาศว่า ผลที่น้องจับมาเป็นใบดำหรือใบแดง ถ้าเป็นใบดำ ให้น้องไปต่อแถวด้านหลัง จะมีเจ้าหน้าที่นั่งรออยู่โต๊ะด้านหลังแต่ถ้าน้องคนไหน ได้ใบแดง จะมีทั้งฐานบกผลัดหนึ่งฐานบกผลัดสอง ให้น้อง เดินอ้อมไปด้านหลังเมื่อฐานบกผลัดหนึ่งเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองได้ฐานบกผลัดหนึ่ง หันไปด้านหลัง ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้น แต่ถ้าน้องคนไหนได้ฐานบกผลัดสอง ด้านหลังเช่นกัน ไปนั่งตรงนั้น เดี๋ยวต่อไปเป็นขั้นตอน ลงในโถจับฉลาก ตอนนี้ได้โถเทียนะครับเดี๋ยวจะเริ่มทำการใส่ใบดำไปก่อน อ่าใบดำมีทั้งหมดเก้าสิบสองใบ เก้าสิบสองใบครับใบดำ
ใบดำมีทั้งหมดเก้า ครับได้ใส่ลงไปในโถแล้ว
ต่อไปใบแดงที่เป็นฐานบกพันหนึ่ง
ใบแดงนะครับจำนวน
มีเจ็ดใบ
เจ็ดใบสำหรับ ทบหนึ่งนะครับ
สุดท้ายฐานบกพันสองมียี่สิบเอ็ดใบ
ยี่สิบเอ็ดใบ รวมทั้งหมดแล้วใบแดงมีทั้งหมดยี่สิบแปดใบนะครับ น้องๆนะครับ
รวมทั้งสิ้นทั้งใบดำและใบแดง
ได้ก็คือยี่สิบแปดได้
หนึ่งร้อยยี่สิบใบ
ในวันนี้นะครับที่จะจับใบดำใบแดงนะครับเออใบแดง
เดี๋ยวต่อไปจะให้ตัวแทน ออกมาเขย่าเขย่าโถ จับจับฝาดี เดี๋ยวต่อไปจะให้เริ่มขั้นตอนการจับฉลากได้ครับ
ตำบลแรกนะครับที่จะเรียกจับฉลากนะครับเถินบุรีนะครับ
ตำบลแรกที่จะเริ่มจับฉลากนะครับก็คือตำบลเถินบุรีนะครับน้องๆเตรียมตัวนะครับจับใบดำใบแดง
หนึ่งเจ็ดเจ็ด วุฒิกรกัญญาพงศ์
คนแรกดำนะครับ
หนึ่งเจ็ดแปดณัฐกิจเด็ดคิววงศ์
อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับขอบังขึ้นไทยนะครับ พยายามหลบมุมอยู่นะครับ เดี๋ยวพยายามจะไหลๆ คนที่สองดำนะครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าธราธรสุรินทร์คำ
คนที่สามดำนะครับตอนนี้เปิดประเดิมมาด้วยดำสามเลยนะครับ
ณัฐพลสุขสารวงศ์ หนึ่งแปดห้ารามินศรีแก้ว
เซตแรกยังดำหมดเลยนะครับ
ณัฐพลจันสาย
เซตแรกยังดำหมดเลยนะครับยังไม่มีคำว่าแดงออกมานะครับตอนนี้น้องๆที่เหลือก็ลุ้นนะครับว่าจะ ตกมาถึงเราหรือเปล่านะครับน้องๆตอนนี้ตำบลแรกคือตำบลเถินบุรีนะครับ ยังไม่มีแดงนะครับ
แปดเก้าธนวัฒน์อินพงศ์
เถินบุรียังดำหมดเลยนะครับ คนแรกนะครับของปีนี้นะครับตำบลเถินบุรีนะครับ ได้ใบแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งท่านนะครับ ถึงกับเข้าสุดเลยนะครับ เหลืออีกยี่สิบเจ็ดคนนะครับใบแดง
หามบกสอง
แดงใบที่สองนะครับไปแล้วนะครับเถินบุรี
เก้าสี่
ใบแดงนี่นะ
หามบกสอง
แดงใบที่สามนะครับตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกที่นะครับ เถินบุรีนะครับเถินบุรีคว้าไปสามใบแดงนะครับ